มึง
ไม่ต้อง
มึง
ออกไป
มึงมันมีเรียนแบบว่ะ กูเป็นเรียนแบบอุ้ย
Hey, what happened?
กูเป็นเรียนแบบ มาดิ
ไปเดี๋ยวกูไปด้วยกูจะป
Easy! Hello there.
เฮ้ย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 เดี่ยวใจเย็นเดี่ยวใจเย็น เป็นใช่ไหม เหี่ยวใช่หรือเปล่า เหยี่ยวหรือเปล่า
เข้าหมอบ
เหยี่ยวไอ้ตัวเป็นเหยี่ยวมึง
มา
มึงมึง
อะไร
อะไรกันเนี่ย เกินนี้
มึงเกนโดเป็นเหยี่ยวเชื่อกูดิ
เข้าหมอบเร็วพวกมึงมา
เราต้องคอมโบกัน
มึงเข้า
ทุกคนเดินไป
ต้องคอมโบกัน
อุ้ย ถามจริง
Hey, what happened?
ถามจริง
จริง ทำไมเตยทำอย่างเงี้ย
มึงทำ ทำไมมึงทำอย่างนั้นต่อหน้ากู
ทำไมเตยทำอย่างนี้
ฮะเตย
โอ้โหไอ้เหี้ยไอ้พวกเหี้ย
ดีเป็นแคนาเดียนแน่เลย
โอ้โห
กูบอกว่ากูบอกว่าเอ้ยเดินตามกูนะเดินตามกูเดินด้วยกันคอมโบกันเพราะว่ากูเป็นคนล้างแค้นนะสมมติใครปาดแปลดเข้ามาเนี่ยกูสวนกลับได้เลยไง
อ่ะ เออ
แต่ทีนี้ไม่มีใครเดินกับกูไง
เออ
พอทีนี้
ไม่มึงไม่พูด
นามิแยกเดินขึ้นไปข้างบน
อ่ะ
เออนามิแยกเดินขึ้นไปข้างบนเสร็จปุ๊บเตยเดินตามพลอยเดินสวนมาปาดแปลด
ไม่ มึงไม่ต้องพูดแล้วคือมีมึงเหลือกันแค่สามคน แล้วมึงสองคนถ้ามึงถ้ามึงสองคนคอมโบกันกูตายจบเนี่ยกูตายแล้วตอนเนี้ยเพราะว่าไม่มีใครโหวตพวกมึงแล้ว
โถเอ้ย
ไม่กูกดข้ามให้เลยนะเว้ยเตย
ข้ามทำเหี้ยอะไร
ไม่กูจะกดปิดปาก
มีการเฮ้ยมึงมันมีเลียนแบบมันมีเลียนแบบ
กูไปตึกไปกด spacebar เชี่ยเอ้ยหรือแม่งเป็นเรียนแบบไงกูก็บอกมึงถูกไง
ปิดปากกูเหี้ยอะไรปาดคอกู
เย้ เนี่ยเตยไม่เชื่อใจกูอ่ะเตยมึงหัดเชื่อใจกูบ้าง
มึงบอกมึงเป็นเลียนแบบ
มึงอะหลายรอบแล้วไอ้สัตว์ แล้วเป็นร่างทรงมั่ง
ให้คอมโบกับกู เดินกับกูอ่ะ ใครใครโดนปาดปุ๊บปาดแป๊ดคืนเลย
กูจะไปทันได้เดินกับมึงไหมล่ะมันเดินตามกูมาน่ะดีนะมันกด ไม่ได้โดนกูอ่ะ
อุ้ยกูไม่ได้จะปาดด้วยกูจะปิดปากปะโถเอ้ย
มึงปิดปากเหี้ยอะไรผิดทั้งสองคน
กดผิดน่ะ หรือเขาเป็นเรียนแบบเป็นทำไมก็ไม่รู้ว่ามึง
มึงปล่อยเอาออก
ตลกดีเอาไว้เถอะ
แล้วเลียนแบบมันทำอะไรอ่ะ
ชื่อมันจะเป็นสีแดงเว้ยเป็ดจะเห็นชื่อมึงเป็นสีแดง มึงทำอะไรไม่ได้นอกจากนั้น
แล้วมันใส่เป็ดมาแค่คนเดียวอ่ะ
อืม
มันก็
มึง